สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้มาดูที่ตลาดชนบทริมของเวียงจันทร์ครับ เราจะตามเจ้าหน้าที่ของเรานะครับ ไปที่ด้านใน นี่มีเสียงทศพลหิมพานต์ด้วย สองคู่ก็15,000 กีบนะครับ เราจะตามไปหา เจ้าหน้าที่ของเรา ผักเหมือนบ้านเราเลยครับกวางตุ้ง มีปลาหมึก มีไผ่พวงตะทอนด้วยครับ เรามองหา ทีมงานของเรา ทับทิมครับ นี่ครับเรามีลูกชิ้นด้วย เจอแล้วครับทีมของเรา
ปลานิลเบิดเหลือตัวเดียว
เราได้ปลานิลมาหนึ่งตัวครับ
เบิดจาก2 โลเบิด
คงไม่รู้จะเอาที่ไหนแล้วแถวบ้านมีขายไหม
บ่มี
บรรยากาศในตลาดครับสาวๆแล้วก็มีเด็กๆด้วย โอ้ยมืดจัง นี่กำลังตามทีมงานของเราไป มีเชือกด้วยครับต้องระวัง
เจ้ายังอยู่ปั๊มอ่ะ โอ้แกติดมาลำถงเขาลืม เสียรถเจ้า เดี๋ยวแล้วเขาสิไปส่งให้เลยแต่ว่าลูกเจ้าบ่มีลูกสำรองแม่นบ่
อ้าว
โอ้ เดี๋ยวละฮะ พักบ้าน
ได้ความว่าไงครับ
ลืมฟ้าแพงฮะ
ได้ความว่า
เพราะเป็นยังล่ะ โอ้ <laughs> เดี๋ยวอันเขาไปส่งพี่ซาดไปหนึ่งแล้วเสียของไปส่ง
อะไรเหรอ อะไรเหรออะไรเหรอ
ลืมลูกกุญแจ
ของใคร
ของพี่สัตว์
อ๋ออยู่ไหนอะ
น้ำข่อย
อ้าวกุญแจรถเหรอ
สุดยอด